สวัสดีค่ะ น้องป๊อปนะคะ จากเต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะคะ วันนี้นะคะน้องป๊อปก็จะมาแนะนำนะคะ รถรุ่น Hilux Vigo Champ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พิเศษยังไง ตัวนี้เป็นตัว Navi ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่องอยู่ที่ สองจุดห้า อี นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของรถคันนี้กันนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงาม ไฟด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็จะมาในรูปแบบของทรงกลมนะคะ ซึ่งทันสมัยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ที่เจ้าโตโยต้าเนี่ยเขาทำมาเพื่อตัวเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ประตูนะคะเขาก็จะแปะโลโก้ตัวนี้ไว้นะคะ Hilux ค่ะ ในกาบประตูอากาบบันไดนะคะ บันไดเนี่ยก็คือ สะดวกสบายนะคะ ปลอดภัยมากๆค่ะตัวนี้ และ ด้านจับของประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมรอบเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ปรับตั้งพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเลยค่ะ ในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะได้ยางใหม่และแม็กใหม่ไปเลยค่ะ แม็กนะคะจะเป็น Rising ซี อี สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวยางก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยค่ะ ฝาท้ายนะคะ ติดตั้งกล้องถอยหลังจอสี ช่วยให้ในการถอยหลังของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นโลหะที่ชุบโครเมียมนะคะ เงาวาวแล้วก็ทันสมัยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะมาในรูปแบบกรอบโพลิเมอร์นะคะ แดงสลับขาวนะคะ สวยแล้วก็ดูดีมากค่ะ เดี๋ยวตามน้องป๊อปมาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ มาเลยค่ะ เราก็มาอยู่ในด้านในของรถแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งดูแลรักษาง่ายมากค่ะ ส่วนของจอภาพนะคะ แล้วระบบเสียงรองรับการนำทางอัจฉริยะ Smart G-Book นะคะ และระบบโทรเข้าโทรออกด้วยเสียง พร้อมกับช่องต่ออุปกรณ์ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะมาพร้อมกับ multifunction นะคะ สามารถลดเสียงเบาเสียงได้จากตรงนี้เลยนะคะ และยังสะดวกสบายมากๆอีกก็คือ สามารถรับโทรศัพท์นะคะได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหมวดต่างๆเนี่ยอยู่ตรงด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนของไมค์ก็ว้าวมากๆเลยค่ะ ไมค์เพียงเท่าไหร่ทราบไหมคะ ไม่ทราบใช่ไหมคะ ไมค์เพียง หกหมื่นสี่พัน กว่ากว่าเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถปีนี้นะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ที่บานประตูใช้ระบบกดขึ้นลงอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับการป้องกันการหนีบได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ สวยดุทนทานแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ ถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ ราคานะคะก็เบาสบายค่ะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นรถรุ่นนี้สามารถ inbox มาที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องป๊อปลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ